สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ NUMAM อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา unbox เพิ่งสั่งมาเลยค่ะ ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดเนาะเพิ่งได้มาสั่งประมาณเมื่อวันที่ 14 เนาะวันนี้ก็มารับแหละมาได้แล้วมาแกะกันดีกว่ามันคืออะไร มันคืออะไร โอ้เย้ อ่า ค่อนข้างยาก ยังไง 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 ไปจ้ะ เธอ น้องส้มนะคะ น้องส้ม ก็คือ Hermes นะคะ Hermes นี่ก็มีการ์ด แมมบอยเขาเขียนว่า Happy Birthday นะคะ Happy Birthday มาละ เก็บ ใส่ซองนะคะ ยังไม่ถึงวันเกิดแต่เราเปิดก่อนแล้ว เพราะเราว่าเราอยากดูนี่นะคะ แพคเกจจิ้งน้องส้ม นี่ มันน่ารักมากเลย พร้อมนะคะจะแกะแล้ว ตื่นเต้นเนอะ เอาเดือทัวไปแล้วค่ะ มีความมันคืออะไร มาแล้วนะคะ กล่องโยนทิ้งไหม ทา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  Are you ready? อ่ะ ซอง yes มันคือต่างหู น้องชมพู rose gold น่ารักอ่ะ สีชมพู งงิงปุงปิง เหมาะกับเราไหม เดี๋ยวลองใส่ เป็นชมพู rose gold นี่นะคะ เป็น pop-up น่ารักมาก ลองก่อนหนึ่งกลุ่มเลยนะคะ เปลี่ยนจากจมูกเก่าก่อนเลย ตุ้มหู ตุ้มหู โอ้โห ที่แรกนึกว่าสั่งเป็นสีขาวเนาะในแมมสั่งออนไลน์มาเนาะเป็นในอินเทอร์เน็ต โหกว่าจะสั่งนี่ถูกบล็อกอ๋อ no โอ้ no โอ้ no ว่าน่ารักไหมคะ มันได้อยู่แล้ว เอาไปอีกหนึ่งข้างนะคะ อะไรนี่คือเราพูดคนเดียว คนเดียวนะณจุดนี้เราพูดคนเดียวไปแล้วนะคะ นี่เด้อ เห็นไหม สีออกจุมปูจุมปู เรายังไม่แกะหูเลยเนาะ ไอ้ยะ ไปจ้า Yes เป็นไงบ้าง มันได้ไหม ไหนมันได้อยู่แล้ว มีความ น่ารักชมูชมี ไหมฮะ เพื่อนๆว่าไงฮะ น่ารักไหมฮะ น่ารัก ของขวัญวันเกิดนะคะ ครบรอบ 38 ปี เราก็จัดไปเลยค่ะ น่ารักนะ มันก็ได้อยู่นะ ว่าไง หน้าสดอีกต่างหาก สวยเนาะ สีชมพู rose gold นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ น้องส้มเรานะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
We going on vacation, so
ถึงพี่จะสูงวัยอะ
Obsessed with
แต่พี่ก็เร้าใจนะจ๊ะ
Yes.
I wanna be forever young.